วิธีเช็คสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในแอปทางรัฐ ใครยังทำไม่เป็นบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ วันนี้บุ๋มมีวิธีการง่ายๆ มาฝากกันค่ะทำได้ด้วยตนเองบนมือถือเครื่องเดียว สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนไปรับชมนะ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้นะคะ ตอนนี้ค่ะทางรัฐบาลนั้นก็เตรียมหารือประชุมกับคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ ซึ่งภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เราจะได้ทราบนะว่าเราจะได้เงินเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเงินดิจิทัลเฟสสองล่าสุดค่ะ มีการอัปเดตสถานะถึงขั้นที่สามบนแอปทางรัฐแล้วนะคะ ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เขาก็จะมีการแจกให้กับคนกลุ่มทั่วไปนะคะ เป็นเฟสสองก็คือกลุ่มคนเราๆที่ ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องรอผลสรุปจากคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนอย่างที่แจ้งนะคะคือรอประชุมนะคะ แต่ว่าวันไหนนะคะ ซึ่งการประชุมนี้จะมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ เป็นประธานในการประชุม มีกำหนดนัดแรกประชุมนะคะ ปลายเดือนตุลาคม อันนี้ก็คือยังไม่มีประชุมนะคะ ในเดือนตุลาคม ทีนี้ก็รอไปต้นเดือนพฤศจิกายนละกันนะคะ โดยโครงการดิจิทัลหนึ่งเฟส เอ่อ หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนี้ยืนยันนะว่าดำเนินการอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบนะคะ ว่าเราจะได้เงินยังไงนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเปิดแอปทางรัฐมาค่ะ จากนั้นให้เข้าสู่ระบบนะคะ กดปุ่มตรวจสอบสถานะนะคะนะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ให้ระบบให้เราเนี่ยกดอนุญาตนะคะ ให้แอปพลิเคชันเนี่ยเข้าถึงข้อมูลนะคะ แล้วก็ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะ จากนั้นให้กดปุ่มยืนยันข้อมูลนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วกดปุ่มรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ นั่นก็คือรหัส โอ ที พี นั่นเองนะคะ กรอกรหัส โอ ที พี ค่ะ แล้วก็กดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือนะคะ จากนั้นกดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ ระบบก็จะแสดงว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในสถานะที่สาม ตอนนี้ก็คือระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลนะคะ ส่วนใครที่สถานะขึ้นที่สี่นะคะ นั่นก็คือหมดสิทธิ์นะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์สามารถกดยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ส่วนขึ้นสถานะที่ห้านะคะ นั่นก็คือคุณสามารถได้รับสิทธิ์ไปต่อได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะเนาะ ก็รอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าจะได้เงินหมื่นวันไหน ดีใจกับกลุ่มแรกที่ได้นะคะ กลุ่มตรงตัวเองก็รอกันต่อไปเนาะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังไม่ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับบุ๋มมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ